กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ The Ripper กลับมาพบกันกับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไปดูสรุปผลทีเด็ดบอลเมื่อวานกันก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะฮะ3คู่นะครับ คู่แรกนะฮะสวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนนะฮะก็สวิตเซอร์แลนด์สามารถชนะไปได้ ด้วยสกอร์ 1-0 นะก็กินครึ่งไป ส่วนคู่ที่2นะฮะเมื่อวานนี้ให้ลองเกาหลีใต้ด้วยราคาครึ่งควบลูกเหมือนกันเสมอ 0-0 กินเต็ม ส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายเนี่ยนะฮะน่าเสียดายนะโปรตุเกสบอกไว้แล้วนะฮะว่ามีอย่างต่ำเม็ดนึงก็มีอย่างต่ำเม็ดนึงจริงๆนะชนะไม่ขาดนะชนะ 3-2 นะครับก็เสียครึ่งไปนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็ 3 คู่ที่ให้ไป เมื่อวานนี้ก็ กินเต็ม1คู่กินครึ่ง1คู่ เสียครึ่ง1คู่นะก็ ถือว่ากำไรนะเพราะว่ามันเข้า2ตาย1แล้วก็ตายครึ่งด้วยนะฮะ ส่วนทีเด็ด VP ในกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับ ในกลุ่มเมื่อวานก็จะ ให้ไป2บินนะฮะเพราะฟุตบอลมันน้อย CD ทอนเดล่านะฮะเมื่อวานนี้ให้ต่อครึ่งลูก VP ตายเต็มเสมอ 1-1 ส่วน MVP ตัวหนักของเรานะฮะตัวหนักของเราเมื่อวานนี้ให้สกอร์สูงคู่โปรตุเกสเจอกับกาน่าเลท2ลูกครึ่งก็กินเต็มไป นะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะบอลมันน้อย5-6คู่เองนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VP นะฮะสามารถกดลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิป นะฮะกดเข้ามาเลยนะก็จะมีคำว่ากลุ่มทีเด็ดบอลฟรีส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม VP ก็ ให้ทักไลน์มานะฮะมันก็จะมี ลิงก์ ID ไลน์นะฮะแอดเพื่อนมานะครับ3คู่เด็ดๆวันนี้นะฮะฟุตบอลวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเยอะกว่าเมื่อวานนะฮะแต่วันนี้ก็คัดมาให้เฉพาะฟุตบอล World Cup 2022 หรือฟุตบอลโลกนะ คู่แรกวันนี้นะฮะเริ่มกันที่ 2 ทุ่มนะฮะ 20 นาฬิกา กาตาร์เจอกับเซนิกันนะฮะคู่นี้ก็2จิต2ใจอยู่นะเดี๋ยวไปวิเคราะห์ก่อน คู่ที่ A นะฮะทีมเจ้าภาพและเจ้าบ้านวันนี้นะฮะกาตาร์ เปิดบ้านเจอกับเซนิกันนะฮะอันดับที่50เจออันดับที่18นะฮะ กลุ่ม A นะฮะอยู่กลุ่ม A นะกาตาร์กับเซนิกัน ราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเซนิกันบุกมาต่อด้วยราคาครึ่งลูกนะฮะ น้ำล้น 1.05 เลทที่2ราคาไหลต่อเพิ่มขึ้นจากครึ่งลูกเป็นครึ่งควบลูกนะฮะเป็น 0.87 สกอร์สูงเนี่ยเปิดมา2ควบ2ครึ่งน้ำ9 3 2ฝั่ง ไหลขึ้นเป็น2ควบ2ครึ่งน้ำล้นสกอร์สูงนะฮะ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของกาตาร์นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะชนะ3แพ้2เสมอ1นัดล่าสุดสะดุดแพ้เอกวาดอร์มาในนัดแรกเลยนะฮะ ส่วนเซเนกัลเองในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า6เกมหลังสุดชนะไปได้ทั้งหมด3เกม แพ้2เกมเสมอ1เกมนัดล่าสุดก็สะดุดแพ้เนเธอร์แลนด์มานะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรนะ ในรอบ6นัดที่ผ่านมาของกาตาร์นะฮะนัดแรกเจอแคนาดาแพ้มา2-0เสมอ2-2ชิลีชนะกัวเตมาลา2-0ชนะปานามา2-1ชนะเอเบเนีย1-0แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเอกวาดอร์2-0นะ ส่วนเซเนกัลนัดแรกนะฮะชนะ ลูกโทษ สวาซิแลนด์ 10-9 แพ้แซมเบีย 4-3 ชนะโมซัมบิก 4-2 ชนะโบลิเวีย 2-0 เสมอ 1-1 อิหร่านนัดล่าสุดเพิ่งแพ้เนเธอร์แลนด์มา นัดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเซเนกัลด้วยเกรดบอลก็ยังดีกว่ากาตาร์เยอะนะฮะแล้วก็วันนี้ราคามา ต่อจริงต่อจังนะฮะ ลองกาตาร์ไม่น่าจะไหววันนี้นะฮะไม่น่าจะไหว ลุ้นเชียร์ เซเนกัลยิง1เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับ ให้ต่อเซเนกัลด้วยราคาครึ่งควบลูกนะฮะสำหรับคู่แรกนะ คู่ที่2เนเธอร์แลนด์เจอกับเอกวาดอร์รอบ เวลา 22:59 น.นะฮะ 4 ทุ่ม 59เนเธอร์แลนด์ทีมอันดับ8ของโลกเจอกับเอกวาดอร์อันดับที่44ของโลกนะฮะ ทีมกลุ่ม A เหมือนกัน นะ เนเธอร์แลนด์วันนี้นะฮะราคาที่เปิดมาคือครึ่งควบลูกนะฮะเลนแรกจ่ายน้ำต่ำ 0.83 เลนที่2จ่ายน้ำเยอะ 0.97 สกอร์สูงไหลลงจาก2ลูกครึ่งเหลือ2ควบ2ครึ่งจ่ายต่ำน้ำล้น นะครับ ส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะ ดีมากชนะไป5เสมอ1และเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่แพ้ใน16นัดหลังสุดด้วย16นัดหลังสุดที่ผ่านมาไม่แพ้กันมาเลยนะและ4นัดหลังสุดชนะรวด เอกวาดอร์ในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดีไม่แพ้กันมาเลยชนะ2เสมอ4นัดล่าสุดชนะมาแล้วก็เอกวาดอร์ใน8นัดล่าสุดก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะ ส่วน Head to Head เจอกันมา2ครั้งนะครับ นัดแรกในปี 2006 เอกวาดอร์ชนะไม่ใช่ขออภัยเนเธอร์แลนด์ชนะไป 1-0 นัดที่2ในปี 2014 เสมอ 1-1 กับเนเธอร์แลนด์ ส่วนภาพรวมใน6นัดของเนเธอร์แลนด์นะครับ นัดแรกชนะเวล 2-1 เสมอ 2-2 โปแลนด์ชนะเวล 3-2 ชนะโปแลนด์ 2-0 ชนะเบลเยียมมา 1-0 และนัดล่าสุดชนะเซเนกัลมา 2-0 ส่วนเอกวาดอร์นัดแรกเสมอ 0-0 เม็กซิโก ชนะ 1-0 เคปเวิร์ด นะฮะแล้วก็เสมอ 0-0 ซาอุดิอาระเบียเสมอ 0-0 ญี่ปุ่นเสมอ 0-0 อิรักนัดล่าสุดชนะกาตาร์มา 2-0 ก็ถือว่าดีนะ ฟอร์มใช้ได้ นะครับ แต่ยังดีไม่พอวันนี้นะฮะ ต้องมาแย่งชิงกันกับเนเธอร์แลนด์ถือว่าเป็นงานยากมากๆสำหรับเอกวาดอร์วันนี้ นะฮะ ลุ้นเชียร์เนเธอร์แลนด์ดีกว่าครับ ง่ายกว่าเยอะ ต่อ2เรท2ราคาและที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์ก็ออกต่ำหลายเกมเหรอ เดี๋ยวดูก่อน ออกต่ำมา 2-3 เกมและราคามันมาแปลกๆอยู่นะวันนี้น่าจะยิงสูงนะเดี๋ยวจะให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับ ให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์2เรท2ราคาเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยอยู่ในน้ำ 0.74 ในเรทครึ่งลูกนะฮะ ก็สรุปแล้วให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ด้วยราคาครึ่งลูกเรท 0.74 หรือต่อครึ่งควบลูกน้ำ 0.99 นะครับ2เรท2ราคาไปนะเผื่อชนะไม่ขาด แต่วันนี้เนเธอร์แลนด์มาครับ แล้วคู่ที่3คู่สุดท้ายอังกฤษเจอกับสหรัฐอเมริการอบเวลา ตี 2 อังกฤษทีมอันดับ5ของโลกนะฮะกลุ่ม B เจอกับสหรัฐอเมริกาทีมที่16ของโลกกลุ่ม B นะฮะ ราคาที่เปิดมาวันนี้นะฮะ คือครึ่งควบลูกไหลขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งบางตลาดเนี่ยไหลขึ้นจากครึ่งลูกเลยนะฮะ M88 เปิดมาครึ่งควบลูกไหลขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งเลนแรกจ่ายน้ำต่ำ 0.85 เลนที่2จ่ายน้ำลด 1.14 สกอร์สูงไหลขึ้นจาก2ลูกครึ่งเป็น2ลูกครึ่งควบ3จ่ายน้ำลด 1.13 เบ็ด365ก็เหมือนกัน นะครับ ส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของอังกฤษก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเริ่มเก็บและนะครับ6นัดหลังสุดอังกฤษชนะได้แค่เกมเดียวครับ ชนะเสมอไป3แพ้ไป2ส่วน สหรัฐอเมริกา6นัดหลังสุดก็ คล้ายๆกันชนะ1เสมอ4แพ้1 4นัดหลังสุดของอเมริกาเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยนะ ในรอบ5นัดที่เจอกันมาตั้งแต่ปี 1950 โอ้โห นะ สหรัฐอเมริกาชนะไป 1-0 ใน 1950 นะ แล้วก็ปี 2005 อังกฤษชนะไป 2-1 ปี 2008 อังกฤษชนะ 2-0 ปี 2010 เสมอ 1-1 และปี 2018 อังกฤษชนะไป 3-0 นะฮะ นัดที่เจอกันล่าสุดในปี 2018 นี่เป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะ ส่วนฟอร์มในรอบ 6 นัดของอังกฤษนะ นัดแรกเสมอ 1-1 เยอรมัน เสมอ 0-0 อิตาลีชนะ สะดุดแพ้ฮังการี 4-0 แล้วก็แพ้อิตาลี 1-0 เสมอ 3-3 เยอรมัน ชนะ 6-2 อิหร่าน ก็ ไม่ได้ดูแย่อะไรนะมีแค่สะดุดแพ้ฮังการีนัดเดียวนอกนั้นก็เกรดบอล พอๆกัน ส่วนสหรัฐอเมริกานัดแรก 0-0 อุรุกวัยนัดต่อมาชนะเกรนาดาชนะได้ไป 5-0 เสมอ 1-1 เอลซัลวาดอร์แพ้ญี่ปุ่น 2-0 เสมอ 0-0 ซาอุดิอาระเบียแล้วนัดล่าสุดเสมอเวลไป 1-1 ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเกรดบอลมันห่างกันอยู่แล้วแล้วก็ราคาที่เปิดมาวันนี้ก็แพงโขเลยทีเดียวนะ สำหรับสหรัฐอเมริกากับอังกฤษ ลุ้นกินเม็ดหนึ่งเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับคู่อังกฤษนะฮะให้อยู่ต่อราคาเม็ดหนึ่งน้ำ 0.85 ราคาหลักเลยนะ ก็เป็นบอลต่อทั้ง3คู่ สำหรับตัวเดียวเน้นๆวันนี้ นะครับ ผมให้ลุ้นเชียร์เนเธอร์แลนด์ ต่อ ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกดีกว่านะ3คู่ที่ไปก็คู่แรกนะฮะต่อเซนิกันครึ่งควบลูก คู่ที่2เนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกและคู่ที่3คู่สุดท้ายให้ต่ออังกฤษด้วยราคา1ลูก สำหรับเต็งเดียวเต็งเน้นเต็งเดียววันนี้ให้ต่อเนเธอร์แลนด์ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับ สำหรับแนวทางที่จะไปคลิปวิเคราะห์แยกแยะคิดดีก่อนทำก่อนตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม